แล้วก็เดี๋ยว
I know what I'm doing.
ใกล้ๆสิ้นเดือนอ่ะ สัก26 27อะไรประมาณนั้นนะเดี๋ยวต้องลองมา test ที่ร้านใหม่
กูอยากจะแฟดไปอีกนะจริงๆแต่ไม่น่าจะตาย
ไม่แน่ ถ้าบอกแฟดตามอะ
มันมีแฟดไง
เราต้องตาม
มันดักนี้
You've got dangerous eyes.
ไม่เป็นไรได้ 5 บาทรวย รวย 5 บาท
ความเร็วของเราไม่เท่ากันสินะ
เฮ้ย
เช็คเช็ค
ตรงนี้แหละ เฮ้ยอยู่จริง
เอาอีนี่อยู่นี่
อยู่จริง แล้วอยู่จริง
Not a problem.
เอาผิดตัว
เอาซิดิด เอาซิอีนี่ มั่นอะไรอะ แล้วคือมันมั่นอะไรอะ
มึงล็อกกูโดนไม่ได้หมายความว่ามึงจะเก่งกว่ากูอีหน้าหำกำลังกระหล่ำปี
ฮะ
กูด่าไปเรื่อยๆคำไม่ออก
โอ้ยนี่
ไปโดนอีกที อ่ะกูนี่ก็อ่ะ
Not a problem.
มึงก็ได้นะ
มึงบ้าปะเนี่ย
No pay.
เพื่อนรอดแล้วมึงจะเอาหน้ามารับเหรอ มีบาเรียป่ะ
อืม
<laughs> อะไรวะทำไมถึงไม่ยอมเดินกลับ
น่าจะเห็นนะเพื่อนมาทางบนมั้งก็เลยว่า กูช่วยอะไรก่อนล่ะ กลับแล้วนะ
Nothing but pouty monkeys.
เรียกไปจ้า
Sure you can handle me,
<laughs>
Summoner?
ไปดีกว่า รวยมากตอนนี้
กูกลัวกูใช่ไหมเนี่ยมันไม่เข้าเนี่ย
เฮ้ย
Guns blazing.
คุณไม่งกอะ
ไอ้รัก นี่500,000ละมึง ขอแล้วกัน
เฮ้ย
ให้ทีหนึ่ง
แหมว่างไปตีดอกไม้นะมึงเนี่ย เห็นนะไปแอบไปตีดอกไม้เมื่อกี้แล้วค่อยแฟด เฮ้ยพี่ <laughs> สงสารมาก
เขาไม่เห็นเหรอ
เฮ้ยไม่โดน
เอาไอ้เหี้ยมันเดินถอย
จบ
What I'm doing.
ไม่ต้องไปผุด
กูเล่นกับบอทปะเนี่ย
ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดแล้วล่ะตอนนี้ <laughs> โยนไม่หยุดเลย ปามาปามาเอ้แน่เอาดีมันจะวิ่งไทยหูเหรอ ไปแล้วจ้า
ตายก่อนนะมึงไงอีก
ไปแล้วจ้า
มึงตายก่อนกูน่ารักอะกูบอกเลยอยู่งั้นอะ
Don't get cocky.
ไม่ได้เลยมั้ง มาไหมแอปไปเรียวอะ อันตีดีวะรอบนี้
วันหนึ่งวันหนึ่ง20 วิ แอบไปก่อน
พี่ สกิลสาบอย่างเดียวก็ได้นะเดี๋ยวผมสาบระบบสโลว์ให้แล้วพี่ล็อก
ได้
เนี่ยพี่ ลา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  <laughs> เนาะ เอาดิมันก็ไม่ได้คิวอะไอ้นี่คลิปดิเอาดิเอ้ยเปิดแมปก่อน
อืม
กูให้เกียรตินะเนี่ยกดบาเดียนะให้เกียรตินะเนี่ย
แล้วไง
แต่ฝั่งนู้นเขาบนละเละเลยอะ
ว่ากูเปลี่ยนเป็น damage แต่ไหม Autty <laughs> รู้สึกว่าทีมต้องการ
บอกแล้ว
damage แล้วตอนเนี้ย
เอา damage ไปเลยแรงไปเลย
Sure you can handle me, Summoner?
คือ เลนอื่นน่าจะไม่ไหวละมีแต่เราด้วยแหละ คือเราสนุกกันอยู่สองคนอะ
เหมือนกัน คือกูกำลังจะแล้วเอ้ยจะออก support แบบออก summon แอรี่มากะว่าเอ้ยตอดตอดกูไม่ต้องตอดแล้วกูเอาให้ตายไปเลยตอนเนี้ย
Feeling about this.
เมื่อกี้เป็นโน้ตเป็นโน้ตเป็นโน้ตเป็นเพลง
อุ้ยพี่เห็นไหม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 มันตีวอร์ดเราอยู่ ไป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 โอ้โหโยน skill แล้วไปไหนน้อง ไปไหนน้อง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 
เอาอีดอก
บอกแรงมาก
กูไม่มี damage เลยอะพี่กูมีอยู่97
ไม่จริง เมื่อกี้ damage พี่ อาเฟเอามาแล้วเหรอ
ปักวอดทำอย่างนี้อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งทำเหี้ยอะไรนะ เอา โอเค อาเต้
โยโยโย อีแรงอยู่นะ อี
เผาไว้ให้เรียบร้อย
ปอมแรกด้วยเอา ปอมแรกด้วยเอา
เดี๋ยวหมดเลยเลนล่างตายสองคนรวมกัน12
You got dangerous eyes.
ถ้าโดนลักละ โดนลักลาดนะคือเฮียเลยนะ
ยิงพอเฮียนี้ได้วอร์ดพี่ไปละพี่ไปละมึงแฟดใส่มึงเหรอจะมั่นใจเกิน
เอ้า เอ้า
ห่างเป็นทำไมอ่ะเอา
แฟดคู่เลย เฮ้ยพี่อ่ะ
เอาอีเหี้ยไม่ถึง
เอ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ถึง งงเลยเมื่อกี้กูทำอะไรวะ
นั่นสิ ไป
ขอ control ให้นะจ๊ะ
ไปเราไปบนดีกว่าพี่
ไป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 
มึงบ้าเปล่าเป็นใครมึงดูมั่งจะวิ่งไล่ใครเอ่ย เฮ้ยอะไรวะพี่
หมดแล้วมันหมดแล้ว
เอาไป
มันหมดแล้วเย็นลงกูหมดเลยอันตรง ulti คือ support ตัวเดียว
แค้น
แล้วเป็นที่อะไรกูเดินเจอมันบ่อยจังอะ มันเล่นทุกเลนเลยเว้ย
ก็เรามาแจกจ่ายความเล็กไง ตอนแรกเลนกลางเราแพ้นะ
Autty ไม่มีใครอยู่ cover หัวมึงเลยนะ พี่กำลังจะเข้าไปในป่า Autty กำลังเปรี้ยวมึงอะกำลังเปรี้ยวตัวมึงอะ Autty วิ่งมาที่ warp พี่อยู่ที่ warp พี่กำลังไปที่ warp Autty พี่กำลังไปที่ warp Autty ที่พี่กำลัง warp พี่กำลัง warp Autty มีอะไรมั้งไหม Autty
เอ้า
เป็นไง
เฮ้ยยังไม่จบอีกเหรอ <laughs> ก็ดีกว่า เดี๋ยววะรอดด้วย
กูก็กดโล่ให้มึงก่อนไงมาถึงเดินอ้อล้อมากดโล่ให้ก่อนเลย กลับละอีเหี้ย เหมือนจะตาย
มาละ วิ่งไวแบบวิ่งปูน
ออกเลือดสักขีดก่อนแล้วกัน
Sure you can handle me, summoner?
ไอ้คืออีกาเลนก็คืออยู่คนเดียวไม่เคยได้เลย
พี่อย่าเดินนะ
พี่เมียน
มันมุดดินเถอะมันเห็นอ่ะไม่ต้องแล้วล่ะ
เอา
นี่ อ๋ออีรักยังไม่หยุด มาว้าไปตรงนี้
Not a problem.
เนอะ ก็ไม่กลัวเท่าไหร่นะ
มึงแรงมากอีดอกเอาอะไรมากลัว
แล้ววิ่งมาขังเลยแล้วเพื่อนก็ไม่มี
แล้วคือขังกูข้างนอก
ก็เล่นไหม
เมียนติดไหม
นี่ป่ะนี่ป่ะ อุ๊ย ไปมึงพี่
โอ้อีดอกนี่กระโดดใส่กูอีกแล้ว เดี๋ยวนะรักเบาจังอะ
พอแล้วจ้าอุ้ย อุ้ย
มึงกับกูก็คือไม่คุยกันเลย skill อะ
เอา เอา อะไรวะ เอา อุ้ยไม่โดนอุ้ยรอดเอา
โอ้
รอดด้วยรอดด้วย
จะต่ำมาก
นี่
ออกเลยไรก่อนกูได้ถึกขึ้นหัวได้ไหม
โอ้ตายตัวแรกอ่ะ แต่ว่าเกมนี้ค่าหัวยังอยู่นะอีก700คือค่าหัวเยอะมาก
ค่าหัว2 เท่าอ่ะ
2 เท่าเลย เขาไม่ดันกลางกันเรื่องแบบวะ
เกิดอะไรขึ้นอ๋อ
ช่วยด้วย อยากอติเว้ย
อาติ
โหลุมกูเลย ใช่ เอานี้ก็ได้นี่
Sure you can handle me, Summoner?
1,700
เอ้าเป็นอะไรมันเป็นอะไร เออ มันเป็นอะไรอะ
เฮียเลี้ยวไม่ทัน
นี่จบเป็นอะไรอะ แหมแต่ยิงสตันแต่กู เป็นไร
ก็ easy จริง
Easy กูทำหมดแล้ว
เลนล่างแบกอยู่ค่ะดาว